สวัสดีทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีม C เมโทรราชพฤกษ์นะฮะพวกเราก็คือทีมงานขายนะฮะของ Isuzu Metro ราชพฤกษ์ประจำมันอยู่ที่นี่นะครับที่เห็นอยู่นี้นะฮะนี่คือ Isuzu Mu-X นะฮะรุ่น Ultimate นะครับแต่ว่าที่มีความพิเศษมากกว่านั้นนั่นคือนี่คือ Phantom Edition นะฮะหลายๆคนอาจจะเคยเห็นกันแล้วว่า Phantom Edition เนี่ยมีการเปิดตัวนะฮะเมื่อวันที่ 4 ที่ผ่านมานี่เองนะฮะวันนี้รถมาถึงโชว์รูมแล้วนะฮะใครที่อยากจะดูนะฮะติดต่อทีมงานของเราเข้ามาได้นะครับทีม C เมโทรราชพฤกษ์นะฮะ inbox เข้ามาพูดคุยกันนะฮะหรือว่าเบอร์โทรติดต่ออยู่ใต้คลิปเลยนะครับสีเทาโอเปกสีเทาแลมโบที่เรียกกันนะฮะจอดอยู่ตรงนี้เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูว่ามีความพิเศษมีความหล่อเหลายังไงบ้างสำหรับลูกค้าท่านใดที่ลังเลอยู่จอง Ultimate มากำลังลังเลอยู่ว่าจะเปลี่ยนเป็นตัวนี้ดีไหมกับราคาที่เพิ่มขึ้นมานะฮะหรือจะใช้ตัวเดิมนะฮะได้อะไรเพิ่มเติมมาบ้างมาดูใกล้ๆกันนิดหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ประกอบการตัดสินใจมานะครับสีเทาแน่นอนครับสีใหม่แน่นอนสำหรับตัวนี้นะฮะเดิมทีเนี่ยอยู่ใน Isuzu D-Max นะฮะตอนนี้ก็มีการปรับเปลี่ยนเข้ามานะฮะมาอยู่ใน Isuzu Mu-x Phantom Edition นะครับสีเทา Lambo นั่นเองนี่เทา Lamborghini นะครับเพิ่มความสปอร์ตเพิ่มความซิ่งเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถอีกไฟหน้าโปรเจคเตอร์ LED Bi-LED ยังเหมือนเดิมนะครับกระจังหน้ายังเป็นสีสันตัวเดิมครับไฟตัดหมอกก็ยังเหมือนเดิมนะฮะปรับเปลี่ยนมาอีกอย่างนึงนั่นคือตัวล้อแม็กนั่นเองล้อแม็กในขนาด 20 นิ้วเหมือนเดิมแต่ว่ามีการทำสีใหม่มาให้นะฮะเป็นสีดำ Piano Black นั่นเองเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถเข้าไปอีกนี่นะครับถัดมาด้านข้างครับกระจกสีเดียวกับตัวรถนะฮะเหมือนเดิมครับผมรวมไปถึงด้านท้ายก็เหมือนเดิมลืมปิดฝาท้ายให้ดูกันนะฮะจะได้เห็นมุมมองจากฝาท้ายด้านหลังเพราะด้านหลังว่าสีสันเนี่ย พอมันเปลี่ยนเป็นสีเทาแลมโบแบบนี้เนี่ยมีความดุดันมีความหล่อเหลามากน้อยแค่ไหนนี่มุมนี้สุดยอดนะฮะมุมนี้สปอร์ตมากๆล้อดำสีเทานะครับมาดูภายในกันบ้างครับภายในก็ต้องบอกว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่มีการปรับเปลี่ยนมานะฮะลูกค้าท่านใดที่กังวลในเรื่องของความสะอาดกลัวเบาะเลอะนะฮะ Phantom Edition ตัดปัญหานั้นไปเรียบร้อยนะครับด้วยการปรับสีภายในห้องโดยสารใหม่เป็นสีดำแบบนี้เดินด้วยได้สีขาวนะครับ นี่ฮะตัวเบาะยังเป็นทรงเดิมนะฮะยังมี Coolmax เหมือนเดิมนะฮะแล้วก็ที่ปรับเปลี่ยนไปนั่นคือเรื่องของสีสันนั่นเองไม่ว่าจะเป็นตัวคอนโซลด้านหน้าตัวเบาะนะครับรวมไปถึงตัวแผงประตูด้านข้างด้วยนะครับหลังคายังเป็นสีครีมเหมือนเดิมนะฮะ มาดูด้านหลังกันบ้างครับ ห้องโดยสารแถว2นะฮะ นี่ครับพอปรับเปลี่ยนมาแล้วมันรู้สึกว่ามันลงตัวมากขึ้นนะฮะผมว่า ภายในเนี่ยเขาดูดำดุดีนะครับนี่ เรียบร้อยครับผมและนี่ก็คืออุปกรณ์ที่มีการปรับเปลี่ยนนะฮะอย่างแรกเลยคือสีของตัวรถนะครับมาด้วยกัน2สีนะครับก็จะเป็นสีเทาแลมโบแล้วก็สีขาวมุกอีกคันหนึ่งนะฮะสีขาวมุกยังมาไม่ถึงนะฮะก็ดูสีขาวมุกเดิมไปก่อนเพราะเป็นสีเดียวกันแต่ว่าก็จะมาพร้อมกับตัวล้อแม็กสีดำแล้วก็ภายในสีดำนั่นเองนะฮะอย่างที่2นั่นคือล้อแม็กนะฮะล้อแม็กขนาดเท่าเดิมลายเดิมแต่ว่ามีการปรับเปลี่ยนสีใหม่จากสี ทูโทนเงินเทาเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นสีดำเงานะครับแล้วก็อย่างที่ 3 ก็คือภายในนั่นเองนะครับราคาปรับขึ้น 12,000 บาทนะครับสำหรับ Phantom Edition นะครับแล้วก็ในสีขาวมุกก็ยังมีการปรับราคา 12,000 บาทเท่าเดิมนะครับแต่ว่าในสีเทาเนี่ยไม่ได้เพิ่มเลยนะครับลูกค้าท่านใดที่มีความสนใจตอนนี้เลือกจองสั่งจองได้แล้วนะฮะหรือว่าใครที่อาจจะสั่งตัว Ultimate มาตั้งแต่แรกตอนนี้ก็สามารถที่จะโยกย้ายเปลี่ยนเป็น Phantom Edition ได้นะครับตัวรถส่งมอบเมื่อไหร่ฝากติดตามข่าวกับพวกเราด้วยนะครับทีม C เมโทรราชพฤกษ์นะฮะสุดท้ายฝากแฟนเพจของเราด้วยนะฮะแฟนเพจน้องใหม่ทีม C เมโทรราชพฤกษ์นะครับนำโดยผมด้วยนะฮะตรีนะฮะอีซูเซลตรีแล้วก็มีน้านันนะฮะมีพี่อะเรซซิ่งนะฮะมีน้องแบล็กเมโทรและก็น้องลูกน้ำอีซูซุนั่นเองนะครับเรามาอยู่กัน 5-6 คนแล้วก็พี่ก๊อฟนะพี่ก๊อฟ <laughs> ก๊อฟฟี่ขายรถนั่นเองนะฮะอ่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับทุกช่องทางชื่ออีซูซุ ไม่ใช่อีซูซุทุกช่องทางชื่อทีม C เมโทรราชพฤกษ์นะฮะทีม C เมโทรราชพฤกษ์ฝากกันไว้ด้วยนะครับขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมครับสวัสดีครับ